ขอพระราชทานอภัยโทษกันลักษณะเนี้ยไม่ค่อยมีสมัยก่อนก็ไปไป ทำ คนคนที่ทำก็ต้องทำตามหน้าที่ลักษณะเนี้ยเป็นต้นเพราะนั้นกรณีที่มีความผิดทางอาญาแต่ได้รับการยกเว้นโทษประเภทที่หนึ่งก็คือทำตามหน้าที่ ทำตามหน้าที่ก็คือเพชฌฆาตไง ที่นำคนที่โทษประหารชีวิตไปดำเนินการให้เป็นไปจากโลกเนี้ยไม่ว่าจะทำด้วยกับการใดๆก็แล้วแต่เขาต้องไปทำให้ไปจากโลกเนี้ย ลักษณะเนี้ยเขามีความผิดไหมมีความผิดแต่ได้รับการยกเว้นโทษเพราะทำตามหน้าที่ อันที่สองคือ กรณีกรณีที่มีความผิดแต่ได้รับการยกเว้นโทษคือทำในภาวะจำเป็น ทำในภาวะจำเป็นยกตัวอย่างเช่น เป็นการป้องกันตัว ทำในภาวะจำเป็นเป็นการป้องกันตัวต้องป้องกันตัวสมเหตุสมผลจะมาอ้างป้องกันตัวป้องกันตัวอย่างเดียวไม่ได้เขาต้องดูเวลาเขาพิจารณาเวลาผู้พิพากษาพิจารณาก็ต้องดูว่าป้องกันตัวสมเหตุสมผลไหมเวลาฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลยมาสู้กันในแง่ของกฎหมายตรงนี้ก็คนที่จะคนเป็นโจทก์ก็จะฟ้องว่าเนี่ยคนนั้นน่ะเกินกว่าเหตุคนนี้ก็คนนี้ก็ฟ้องจำเลยก็จะสู้ว่าไม่เกินกว่าเหตุก็ต้องดูชั่งน้ำหนักข้อกฎหมายคนที่เครียดที่สุดคือผู้พิพากษาบนบัลลังก์ เพราะเป็นระบบกล่าวหาต้องฟังฟังทั้งสองฝ่ายแล้วชั่งน้ำหนักข้อกฎหมาย ในกรณีที่ป้องกันตัวต้องเป็นภาวะที่ป้องกันตัวสมเหตุสมผล ยกตัวอย่างเช่นในกอกับในขอเนี่ย ทำร้ายในกอวิ่งทำร้ายร่างกายในขอในขอวิ่งหนีไม่ต้องการจะสู้แต่ปรากฏไปเจอซอยตัน ไปเจอซอยตันเอาหลังชนฝาแล้วถ้าไม่ถ้าไม่ต่อสู้นี่ถ้าไม่ป้องกันตัวนี่ก็ไปจากโลกนี้แน่เลยลักษณะเนี้ยถ้าในขอฮึดสู้ขึ้นมาแล้วในกอได้รับบาดเจ็บ มีความผิดไหมมีความผิดแต่ได้